มันไม่มีอะไรทำอะเขาอะตื่นสายดูทีวี ดูละคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกแล้วช่อง Nok&Joe ค่ะ วันนี้เราสั่งอาหารของจีนมากินที่บ้านอีกแล้ว ก็เลยมาเปิดกล้องธรรมดาคงเบื่อฝีมือพี่นกพี่นกก็เลยไม่ได้อัพโหลด ตอนนี้สั่งมาก็เลยเออลงคลิปสักคลิปหนึ่งแล้วกัน วันนี้เราสั่งมาก็คือไก่ทอด ตัวนี้เป็นไก่ทอดแบบไหน
ไก่ทอดกะปิอ่ะ อ่าไม่รู้คือกะปิไทยหรือเปล่า
เขาจะ เขาไม่รู้อะแต่ว่าเขาหมักด้วยกับเออเขาหมักด้วยกะปิ
แต่มีกลิ่นกินแบบ
กะปิซึ่งแบบเราก็ไม่รู้ว่ามันมันก็ใครเคยนั่นแหละที่เคยเห็นพี่นกเคยเห็น
อ่า
แต่ว่ามันมันเป็นสูตรของเขาอะแหละ แล้วเขาหมักเอาไว้แล้วเขาก็ไปชุบแป้งทอด แล้วส่วนตัวนี้ผักบุ้งเลย แต่ว่าซอสที่เขาใส่ผัดเนี่ย มันคนละแตกต่างรสชาติไม่เหมือนบ้านเรา ตัวนี้จะใส่อะไรนะเขาเรียกเหมือนแบบ
พริกน้ำน้ำพริกกับกุ้งแห้ง
กับกุ้งแห้งเออกลิ่นมันจะออกแบบกุ้งแห้งแบบหอมๆเขาตำรวมกับน้ำพริกของเขาอะซึ่งมันอร่อยอะมันอร่อยมากพี่นกชอบกิน
อืม
ส่วนตัวนี้ พูดแล้วคือน้ำลาย ตัวนี้เป็นหมู เป็นหมูชุบแป้งทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆก็ทำแบบหมูเปรี้ยวหวานเออ
กระดูกหมูนะเพราะเพราะริบอ่ะ
เอาเหรอพอกลิปแต่มองไม่เห็นกระดูกไง ไม่รู้ว่าตรงไหนมีกระดูกนั่นแหละ
อืม อืม
เป็นเปรี้ยวหวาน
อืม
ผัดเหมือนเปรี้ยวหวานบ้านเราคล้ายเปรี้ยวหวานแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ซอสแบบมะเขือเทศเริ่มกันเลยหิว <laughs> วันนี้ วันนี้เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดแล้วเนาะ
สปาน
สิบวันวันนี้ วันนี้วันแรงงานด้วย วันหยุดด้วยอะ ทุกคนก็คงเหมือนกันนะหยุดเหมือนกันอะ
คือเปรี้ยวหวานนะอยู่พูดเองมันเปรี้ยวหวานนะ
อ้าวมันผัดเปรี้ยวหวานพี่ต้องขอชิมนี้ก่อนนะ
เออยูชิมแล้วรีวิวแล้วกัน อืม
อืม ไม่เค็มหอมอร่อย
ไม่เคยนะ
ขนาดว่าสั่งมาตั้งพักนึงแล้วยังกรอบอยู่เลย กล่องที่เขาให้มาเขาก็ตัดไม่ให้แบบให้ตัดเปิดปากกล่องให้แอร์มันออกได้มันก็เลยยังกรอบอยู่
อร่อยอร่อย
อืม
อืม
อืม อร่อย ตัวนี้เป็นปีก อร่อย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 ชิมชิม อืม
อืม
เนาะ
กระดูกหมู
อืม
แต่เขาเอากระดูกออกมาให้เคี้ยวง่าย
เออ นี่ด้วย ผักบุ้งผักบุ้ง ชิมผักบุ้งของเขาก่อน พี่นกก็เคยมากินก็คือกินที่นี่แหละที่รู้จักบ้านเราพี่นกไม่เคยกินนะรสชาติแบบนี้บ้านเราก็ตีพริกตีกระเทียมใส่เขาเรียกอะไรนะ เต้าเจี้ยวแต่ที่นี่เขามันจะแปลกไปอ่ะ อืม หอมกลิ่นกระทะ ไม่เค็มนะ มีหวานหน่อยๆด้วย
กินกระทะเหรอ
อืมหอมกลิ่นไหม้ของกระทะ หอมกลิ่นกระทะ
ไอสอนอยู่
อืม
ภาษาภาษากวางตุ้งอ่ะ
ว่า
วอกเฮ
walk hey
วอก
walk
วอก
walk
เฮ
hey
อืมอร่อยอร่อย
อืมอร่อยหอม
อืมอืมครับ
หอมกลิ่นกระทะไหม้อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วไม่เค็มจัดนะ บางร้านทำเค็ม
อืมเพราะนั้นนี่ก็
ก็มีส่วนผสมในกุ้งแห้งพี่นกเขาปั้มไก่ยังไม่เสร็จสักทีเดี๋ยวขอชิม หมูเปรี้ยวหวานจริงๆก็สอดผักมาด้วยข้างในเนี่ย มีแตงกวากับผักกาดหอม สลัดอ่ะ แต่มันโดนหมูเปรี้ยวหวานที่มันแบบ
หมูเปรี้ยวหวาน
ที่มันแบบร้อนมันสุกไปหมดแล้ว อืม รสชาติแบบ ทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน เค็มตาม หวานนำ ก็อร่อยนะหมูเขานุ่มดีอ่ะ
อืม
แต่ว่าแป้งเขาที่เขาชุบข้างนอกมันไม่ไม่นั่นนะไม่กรอบ
อืม ไม่เค็มจริง
พี่นกชอบเนี่ยส่วนตัวคือชอบตัวนี้กับนี้อันนี้โอเคกินได้ อืม
อืมไม่เค็มนะแต่หอมหอมกะปิอะ
ไม่เค็มไม่เค็ม หอม หอมมันก็ไม่กะปิแรงนะกลิ่นไม่แรงคือกลิ่นมันก็กลมกล่อมกลมกล่อมหอมของเขาอ่ะเหมือนมีกลิ่นกลิ่นกะปิเล็กๆกลิ่นเค็มๆอ่ะ ไม่ใช่แบบกลิ่นกะปิเหมือนน้ำพริกกะปิโชนออกมานะ ไรอ่อนๆอืม
ใกล้อ่ะ มันไม่
มันไม่ได้แบบอืม
ไม่เหม็น
ใครไม่กินกะปิก็กินได้ ไก่ทอดเขาอะ
มีคนไทยไม่กินกะปิด้วย
มีบางคนไม่ชอบกะปิก็มีเยอะแยะ
อ๋อ
บางคนกินไม่ได้เหม็น ที่กินไม่ได้เลยเขาบอกว่าลิงลิงไม่ชอบกะปิลิงเกลียดกะปิ <laughs>
เนาะ
อืมพี่โจแอบซื้อนี่มาด้วย เป็น เป็นน้ำพริกของจีนอร่อยดีอ่ะ
ไม่ใช่จีนเลย
ไม่ใช่หรอ
อืมคือที่นี่แหละสิงคโปร์
อืมก็ใช่ไงแต่มันแต่เป็นของคนจีนทำใช่ไหมล่ะคือหมายถึงว่าเป็น
บลัจัน มันไม่รู้คืออะไร
ไม่รู้อะ
ไม่รู้คือภาษา
แต่ว่าเป็นของยี่ห้อของคนที่นี่เลยอ่ะพี่นกอร่อยนะพี่นกชอบกลิ่นหอม
แล้วเผ็ดมาก
เผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดโดดเลยอ่ะ เอาไว้คลุกกับข้าวอร่อย เดี๋ยวลักษณะพี่เขาจะเปิดให้ดู นี่ขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป จะเป็นคล้ายๆซอสพริกไม่มีช้อน พี่นกไม่มีช้อนแยกเพราะว่าถ้าเก็บเข้าตู้เย็นต้องเอาช้อนแยกมาเดี๋ยวจะเสีย
นี่ก็เอา เนี่ย
ไปไปช้อนเหรอ
เออ
นะเดี๋ยวขออนุญาต นี่ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้
เป็น chili paste
เป็นเออเป็น มันก็จริงๆแล้ว กลิ่นของเขาคล้ายกับ คล้ายกับไอ้ซอสศรีราชาแต่ว่าเขาจะมีความแน่นกว่าเนื้อแน่นกว่าแล้วเผ็ดกว่า
อืม อืม
จี๊ดเลย
วู้
อืม
เอานิดเดียวพอ
โดดเลยอ่ะ กระโดดแบบเผ็ดมากบอกเลย นี่ต้องระวังเลยปลายช้อน อืม ผักบุ้งอร่อย
กระดูกหมูไว้สอนอยู่เอาอะไรที่มีประโยชน์ให้
อืม อืมอืมอืมพูดมา
ภาษากวางตุ้งอ่ะ
เออ
กระดูกหมูภาษาไทยคือกระดูกหมูอ่ะ
เออกระดูกหมู
คือกระดูกหมูนะไอ้พูดถูกต้องเลย
ใช่ อ่าใช่
ป๊อกรีมา
อ่า
ไผ่กวด
ไผ่กวด
อ่าอันนี้อยู่พูดถูกต้อง
อืม ไผ่กวด
ไผ่กวด
นี่ภาษากวางตุ้งเหรอ
ไก่ทอดอ่ะ
ไม่รู้ ไก่
ไก่คืออะไรอ่ะยู
ไก่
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 ไก่คือไก่
เออ
ทอดคือจาวจาวไก่
เจ้าไก่
อืม ข้าวอ่ะ
ข้าวเหรอ
อืม ไม่รู้ไหมคำว่าข้าวคือคำแรกที่ไอเรียนรู้ภาษาไทย กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังข้าวอ่ะคำแรกอ่ะ
เออเออไม่รู้ภาษาจีนฝาน
อืม
เสร็จฝาน
ใช่กินข้าวมาสิฝานไงฝานไง
อืม
ข้าวใช่ไหม อืม อันนี้อร่อยทำไมไม่กินอ่ะ
อืม
ซอสเปรี้ยวหวานมาก
อืม หมูเป็นชิ้นๆมาเลยอ่ะ จริงๆแล้วเขาเอาหมูตรงติดตรงโครงกระดูกตรงกระดูก ที่ตรงลิฟต์กับตรงสันหลังมาให้เราอ่ะแต่เขาไม่เอากระดูกไว้ เขาแต่หมูมาเลย
แต่ถ้ากินในร้านอาหารจะอร่อย
ใช่สิมัน
ซอสจะเหนียวเหนียวนะ
เออเออ
นะครับส่งมาแล้ว
ภาษาที่นี่ เวลาที่ว่า take away เขาเรียก ตาเป้า <laughs> ส่งกลับบ้าน กลับมาที่กินที่บ้านแล้วจำแบบ
จ้าเป้าภาษากวางตง
อืม เขาใช้คำว่าตาเป้า แล้วก็มีอีกคำหนึ่งคำอะไร
ล้อเต๋า ล้อเต๋า ภาษากวางตงอ่ะถ้าอยู่ฮ่องกงอ่ะ
แล้วมุสลิมกับอะไรนะรวมกันที่ว่ามักกัน
ปักกัน
มักกันเออ
มักกันคือกิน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 มักกันมักกัน
อืมก็นี่ที่นี่ก็จะใช้แบบ เพื่อนพี่น้องหลายๆคนที่เป็นมุสลิมเขาก็จะถามว่า มักกันยังมักกันยังอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้ว
แม่ไม่แต่คน
คนจีนก็พูดเออมักกัน
คนจีน มีมักกันเลยดิ
เอออยู่มักกันอะไรดิ พี่น้องก็แบบ not yet or อะไรนี่จริงก็ตอบเข้าไปแค่นั้นแหละ เป็นศัพท์แปลกๆเป็นภาษาท้องถิ่น มือมือพี่นกโดนน้ำพริกเผ็ดจี๊ดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ เมืองไทยเมื่อไหร่จะเปิดประเทศนะ
สิ้นเดือนอ่ะ
สิ้นเดือนนี้
อืมอืมสิ้นเดือนนี้แหละใช่ พร้อมเราแหละ
รอวันนี้คนที่หนึ่ง
อืม แต่บางที่ก็ เริ่มทยอยที่คลายแล้ว
อ่ะ แล้วเราก็ผ่านหนึ่งเดือนแล้วจนหนึ่งเดือนอ่ะ
อืม
เราเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดใช่ไหม
อืม
เดือนที่แล้วอ่ะ
ใช่ ใช่
รู้สึกยังไงบ้างผ่านมาหนึ่งเดือนละ
ไม่รู้สึกอะไรก็โอเคก็อยู่ได้ ก็อึดอัดเหมือนกันนิดหน่อยเออ
อึดอัดเหรอรู้สึกอึดอัด
อึดอัดสิเพราะว่าธรรมดาเสาร์อาทิตย์น่ะพวกเราไม่เคยอยู่บ้านเราต้องแต่งตัวออกแล้วเที่ยวแล้ว
นาฬิกาก็ไม่ได้ใส่ รองเท้าซื้อมาก็ไม่ได้ใส่กลัว
รองเท้า รองเท้าอ่ะ
เนี่ยกลัวรองเท้าเสียเนี่ย
ยาว ยาวขึ้นไปบนนู้นเนี่ยยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ รองเท้าไม่ได้ใส่กระเป๋าไม่ได้หิ้ว <laughs> ร้านอาหารประจำที่อยากกินก็ไม่ได้กิน พี่โจก็ไม่ได้ไปยิมพี่โนก็ไม่ได้ลงไปออกกำลังกายฝั่งนู้นเลยอ่ะ
ไม่ไม่ยูรู้สึกว่า ยูรู้สึกว่า แบบอยู่ไม่ไหวนะ
โอเคไออยู่ได้
แบบ
น้องอยู่ได้ไม่มีปัญหา
อืม
ไม่ถึงกับทรมานหรอกแต่ว่า
เฮ้ยตอนแรกไอ้ก็คิดว่าโอ
มันเบื่อเบื่อนิดห้น่อย
หนึ่งเดือนนะอยู่ยังไงไม่ออกไปไหน
ไม่ล่ะยูเป็นคนทำงานยูก็ทำงานของยูทั้งวันอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยแบบ
เออแล้วแล้วแต่ไอ้ก็
มันก็เลยไม่เคยปี
ไอ้ก็ ประทับใจอ่ะ
อืมเออเออ
เฮ้ย หนึ่งเดือนผ่านมาแบบเร็วมากเลยนะ
อืมแป๊บเดียว
จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าโอ้เบื่ออยู่ไม่ได้อยากออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ลืมลืมมันไปอ่ะ อืม อืม ลืมลืมมันไปเราก็จะไม่แบบ
อืมเพราะวันจันทร์วันศุกร์เรา work from home อยู่แล้วไง
ใช่
แล้วเราก็แบบ
คนมีงานทำอ่ะมันก็ไม่ค่อยอะไร
ไม่รู้อะครั้งนี้คือครั้ง ครั้งแรกที่ให้ไอรู้สึกว่าเออมีเวลาอยู่ในบ้านมากขึ้นเนี่ย
มีเวลาเลี้ยงไลลาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงน้องหมาของเรามากขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ให้หมาเจอหน้าไอ มากขึ้นเพราะปกติเขาก็ไม่เห็นไอเขาไอก็ออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้วไอก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆก็โอเคนะ feeling แบบนี้อยู่บ้านพักผ่อน
อืมอืมอืม
คืออยากจะทำอะไรที่เราไม่เคยมีเวลาที่จะทำ
ใช่ ใช่
นะ แบบ เออเช็ดรองเท้าเออล้างรองเท้าบ้าง
อืม
ทีละคู่ทีละคู่ออกมาล้าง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 รองเท้าผ้าใบของเรานะ
ไม่ต้องเสียเวลากับการเดินทางออกไปข้างนอกหรือว่า ไปไหนอ่ะ
อืม อืม
ตื่นมาอยากทำงานกี่โมงก็แล้วแต่เรา
ไม่ใช่อะ
เสร็จกี่โมงก็แล้วแต่เราหมายถึงว่าเรา
ไม่ใช่อะ
control ตัวเองได้ว่า
ไม่ใช่ ไอตื่นมาตรงเวลาทำงานตรงเวลาอย่างเก้าโมงถึงหกโมงเย็นมีแต่ยูนอนถึงสิบเอ็ดโมงเที่ยง
<laughs>
อย่ามาพูด
นกไม่พี่นกอ่ะ ตื่นเก้าโมงครึ่ง นั่นคือเวลามาทำอาหารเช้าให้พี่โจ
เก้าโมงครึ่ง I already ทำงานแล้วนะ
อืม
อยู่ในห้องห้อง
พี่นกอ่ะเก้าโมงครึ่งตื่น
study room มัน
ทำอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านเสร็จเราก็ทำงานบ้านเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ายๆก็
นี่คือ พี่โจยัง
ทำเที่ยง
ไอยังตื่นเหมือนเดิมแบบตื่น เวลาเหมือนเดิมที่ไปทำงานอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ยังตื่นหกโมงครึ่ง เราชงกาแฟอะไรเรียบร้อย แปดโมงกว่า ไอก็ยังเริ่มทำไอก็เริ่มทำงาน เพราะฉะนั้นตอนนี้ไอรู้แล้วว่า ตอน เวลาอื่นๆที่ไอไปทำงานเนี่ย เมียไอตื่นกี่โมง ทุกวันทำอะไรในบ้าน มันไม่มีอะไรทำอะเขาอะตื่นสายดูทีวี
<laughs>
ดูละคร
ถ้าทำอะไรเนาะ
ชีวิตหมาก็นอนด้วยกันด้วยหมาหมาก็
เราอะแม่บ้านเราจะให้ทำอะไรอะ
หมาก็นอนด้วยอ่ะ
เออ
โห
งานบ้านเสร็จแล้วก็แล้วกันล่ะ
สองคนนี้คือ คือชีวิตดีดีอ่ะไม่ได้ไอ้ลำบากคนเดียวอ่ะ ตอนนี้ไอ ไอตื่นก่อนเขาไงไอตื่นหกโมงครึ่งแล้วแปดโมงไอก็เริ่มทำงานแล้วนะไอก็มีออนไลน์ประชุมออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ meeting meeting
ไอก็เห็นทั้งวันอ่ะเมียไอทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
อ่า
งานการบ้านของเขาอ่ะเต็มที่คือให้สองชั่วโมงเขาก็เสร็จแล้ว
<laughs> เออ
แล้วบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นอ่ะคือเขาไม่ทำอะไรไอ้ก็ยังทำงานจนถึงหกโมง
แล้วไม่แล้วเที่ยงเที่ยงใครทำข้าวให้กิน
ไอ้ก็ยังทำงานจนถึง
ใครล้างจานให้
หกโมงทุ่มหนึ่งเงี้ย
ไม่เที่ยงแล้วก่อนสี่โมงเย็นใครทำอาหารเย็นให้ นกก็ต้องทำอาหารเย็นให้ไหมล้างชามล้างถ้วยล้างชามเตรียมอาหารเย็น พอเสร็จงานเสร็จใช่ไหมบ่ายโมงพี่นกก็ต้องทำกับข้าวแล้วพี่โจกินข้าวเที่ยงครึ่งก็ต้องเรียมเอ้ยไม่ใช่บ่ายโมงครึ่งนกก็ต้องเสิร์ฟละเตรียมให้เขาละหาให้เขากินก่อนเที่ยงครึ่งเสร็จเรียบร้อยเออนั่นก็เป็นเวลาของเราละพอสี่โมงก็เริ่มหุงข้าวทำกับข้าวพรีแพร์ไว้ ทำเสร็จจะออกกำลังกายก่อนหรือว่าออกกำลังกายหลังก็แค่นั้นเองก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ล้างชามเก็บเรียบร้อย
เพราะฉะนั้น
หน้าที่ของเรา
กักตัวหรือไม่กักตัว ชีวิตอยู่คืออยู่ยัง
ก็เหมือนเดิมเพียงแต่เสาร์อาทิตย์
อยู่ยังตื่นเวลาใส่ใจ
แต่เสาร์อาทิตย์อ่ะลุงก็ไปไหนไม่ได้แค่นั้นเองไปทำบุญที่วัดไม่ได้ เพราะว่าธรรมดาอยากไปทำบุญเสาร์อาทิตย์เราจะไปทำบุญกัน ก็ไม่ได้ไปแล้วช่วงนี้ยาวเลย อิ่มแล้วด้วย นี่เหลือพี่โจละ ให้พี่โจเก็บไว้กินนะ
เพราะอยู่ไม่ต้องพูดว่าจากทั้งกี่โมงทั้งกี่โมงนี่คือยูเองโอเค
โน ยูอะธรรมดาอยู่เข้าเข้างานเก้าโมงใช่ไหมแต่ตอนนี้ยูอยากทำเจ็ดโมงยูก็ลุกมาตื่นทำ
นี่คือยังไม่ได้ไปนี่คือยังเขากำหนดไม่ให้ไปไหนนะ
ใช่
ถ้าวันปกติธรรมดายูก็ยังออกไป ช้อปปิ้งทำผมนี่นู่นนี่นั่น
ไป <laughs> ใช่ใช่ enjoy อย่าพูดไปเดี๋ยวคนก็มาด่าน้องอีกเดี๋ยวมีดราม่า
อ๋อ
ชีวิตมีความสุขแสนสบายนะพูดเพื่อ
ไม่อะ ไอไม่ไอลำบากนะไอยังทำอะไร
อยู่ลำบากอะน้องอะน้องดราม่าแค่นี้ยังโดนดราม่าเลย
โธ่ ตื่นมาเห็นหมาตัวหนึ่งหลับอยู่เมียหลับอยู่ไอต้องทำงานแล้วอ่ะ
แล้วลูกสาวก็ต้องขอขึ้นบนบนเตียงนอนคู่กันนะสองตัวเอ้ยหนึ่งคนหนึ่งคนกับหนึ่งตัวนอนคู่กันแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะ
นอนที่ของไออีกอ่ะ พ่อไปทำงานแล้วมานอนที่พ่อ
แล้วแล้วไลลาต้องนอนหนุนพอร์ตหนุนหมอนของของพี่โจ <laughs> มีความสุขแล้วพี่โจก็ตื่นมาค่อยๆย่องไม่กลัวเขาตื่นเรียกเรียกพี่โจไปไปดูไปดูไปดูไลลา
โอนด้วยอ่ะ
อย่างนี้เลย
ไม่เกรงใจเลยอ่ะอ่ะไม่เกรงใจคนหาเงินกลับบ้านอ่ะ
นางก็มาบ่นเฮ้ยสองคนสบายมากเลยเนาะแหมฉันก็แบบเดี๋ยวฉันจะไปทำกับข้าวเช้าให้ละกัน เออแค่นั้นแหละ แต่ถามว่าเบื่อไหมก็เบื่อแหละเพราะว่าเราเคยได้ออกเสาร์อาทิตย์ไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ทำ ทำวอล์กของเราไป เดินออเฉิดซื้อของไป ห้างสรรพสินค้าไปโอ้ไม่ได้ไปเลย
แต่ก็รู้สึกอยู่บ้านดีนะ
มันก็ดีน้องโอเค
เออ อยู่บ้านก็ดีคือแบบ ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น
ใช่
ไม่ได้ ไม่ต้องแบบ เนาะไปบางทีเรา ต้องอยู่กับคนอื่น ต้องแบบ entertain ต้องคุยต้องยิ้มเออ
ใช่ นี่อยู่กับบ้านเปิดใจสบายไม่ต้องเฟกไม่ต้องอะไรเออเออ
คืออยู่กับตัวเองมากขึ้นอ่ะมี time อ่ะมี
แล้วก็ได้คิดได้ทบทวนนู่นนี่นั่นสบายใจ
time ครับผม
โอเคเราอิ่มกันแล้วคลิปนี้ก็มีการถกเถียงกันเล็กน้อยนะคะถ้ายังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งและอย่าลืมกดติดตามพี่นกที่ Facebook กับ Instagram ด้วยนะจ๊ะเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย